มาหาซื้อต้นไม้ไปปลูกครับ ไปปลูกตรงที่เราถมดินใหม่นั่นแหละ คนแถวนั้นบอกหามะม่วงมาปลูกกันลมไว้ จะได้กินลูกมันด้วย เราไม่อะ ตอนนี้เรายังไม่ได้อยากกินมะม่วงครับ อยากหาอะไรไปปลูกเหมือนฟีลโฮมสเตย์มากกว่า เห็นเราเป็นแบบเนี้ย เราก็มีอารมณ์กบฏกบฏหน่อยๆครับ ถ้าคิดอยากจะทำอะไรเนี่ย จะเลือกฟังตัวเองก่อน อย่างน้อยถ้ามันจะดีหรือไม่ดีอะก็เกิดจากที่เราเลือกเอง ดูอย่างที่พักของครูเรานี่สิ แกก็มีต้นไม้ปลูกสวยๆเยอะเลย แล้วก็ที่พักของแกมีต้นอินทผลัมด้วย ถ้าใครเคยมาเที่ยวเขาค้อเพชรบูรณ์ เลี้ยวซ้ายตรงโรงแรม SR เข้ามา ขับเข้ามาอีกประมาณ 200 เมตรอะ สวนอินทผลัมของครูเราจะอยู่ขวามือนั่นแหละครับ ช่วงเนี้ยอินทผลัมของแกก็เริ่มสุกได้กินละ สายพันธุ์ที่สุกก่อนเนี่ยจะเป็นพันธุ์โคเนซี่ สีแดงๆนี่แหละครับ ส่วนพันธุ์บาฮีเหลืองของแกเนี่ยยังไม่แก่ สำหรับคนที่ไม่เคยกินอินทผลัมสดเนี่ย ถ้าได้กินครั้งแรกอะจะรู้สึกว่าเหมือนติดฝาดครับ เนื้อสัมผัสจะกรอบ รสชาติจะหวาน บางที่ก็มีติดฝาดนิดๆ แต่ความหวานเนี่ยจะเยอะกว่าครับ แกตัดให้เรามาลองทำตลาดดู ว่าค่าเดินทางค่ากล่องเนี่ยมันจะเท่าไหร่ ที่เรารู้จักอินทผลัมเนี่ย เพราะว่าปีที่แล้วเราก็ทำครับ แต่ปีเนี้ยยัง มันเพิ่งออก แล้วก็อีกอย่างปีเนี้ยเราทำพร้าเพิ่มขึ้นมา พร้าของเราเนี่ยก็มีคนสนใจเข้ามาเยอะ ถ้ามันยังไม่เข้าที่เนี่ยทำหลายอย่างเดี๋ยวมันไม่ทันครับ ไหนต้องคอยระวังพวกมิจฉาชีพอีก ที่ต้องพูดถึงมิจฉาชีพบ่อยๆเนี่ย เราไปเรียนรู้มันมา ถ้าเกิดคอนเทนต์ไหนเราไม่พูดถึงมันเนี่ย มันจะมาเลยครับ แสดงว่ามันอะก็คอยติดตามเราอยู่ตลอด อย่าลืมนะครับ ชื่อบัญชีของจ่าเบนซ์เนี่ย จะชื่อว่านายสุทิน ผิวผ่องเท่านั้น ถ้าบัญชีธนาคารนอกเหนือจากเนี้ยเป็นของมิจฉาชีพแน่นอน แล้วก็พร้าไม่ว่าปลายแหลมหรือว่าปลายตัดอะ ช่างก็ตีให้อยู่นะครับ คนที่โอนจองไว้เนี่ยติดตามได้ตลอดจากคลิปเราเลยครับ มันเป็นงานฝีมือตีเล่มต่อเล่ม เราไม่ได้ไปเร่งช่างอยู่แล้ว กลัวมันออกมาไม่สวยครับ นี่ที่ที่เราจะเอาต้นไม้มาปลูก เป็นที่ที่เราจะทำเถียงนานั่นแหละครับ ที่เลือกเอาตรงเนี้ยมันสงบดี อยู่ออกห่างมาจากบ้านคนอื่นพอสมควร ที่เราตั้งใจทำไว้ จะทำไว้เป็นที่หลับที่นอน ที่พากย์เสียง ที่ถ่ายคลิป แล้วก็เอาไว้เป็นที่แพ็คของ แล้วก็อีกอย่างตอนพระอาทิตย์ตกอะวิวมันสวยดี แล้วยิ่งตอนพระอาทิตย์ตกลงไปหลังภูทับเบิกนะ มองไปจากตรงเนี้ยจะเห็นวิวอย่างกว้าง สีส้มๆ สีเหลืองๆ ของแสงกับก้อนเมฆเนี่ย แต่ละวันเนี่ยไม่เคยซ้ำกัน มองแต่ละวันเนี่ยไม่เคยเบื่อเลย มาถึงค่ำครับวันนี้ ต้นไม้ก็ไม่น่าจะทันได้ปลูกหรอก แต่เราลองเอาไปวางดูเมื่อกี้อะ มุมการปลูกอะอย่างได้เลย ถ้าใครมีไอเดียจัดสวนอะ หาต้นไม้อะไรมาปลูก แนะนำเรามาได้นะครับ เราจะได้ไปลองเสิร์ชหาข้อมูลดู ไปแล้วครับ